สมัยแก้วภูมิแห่ครับ แต่ก่อนผมเคยทำงานเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายผลิต ในช่วงวิกฤตโควิดครับ ผมขอ Early Retire ตัวเองออกมาพร้อมกับเงินชดเชยก้อนหนึ่งครับ ผมตั้งใจครับที่จะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงที่ต่างจังหวัด การทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ต้องใช้เงินลงทุนเหมือนกันนะครับ ผมต้องมาขุดบ่อเลี้ยงปลา ซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยง ซื้อหัวอาหารมาให้มัน ผมต้องซื้อต้นไม้มาปลูก ซื้อปุ๋ยมาใส่ ผมต้องสร้างเล้าไก่ ซื้อพันธุ์ไก่มา ซื้อหัวอาหารมาให้มันครับ ใช้เวลาเกือบปีครับกว่าผลผลิตจะออกมา เมื่อผลผลิตออกมาครับ ผมไม่รู้จะขายให้ใครครับ ผมขายไม่เป็นด้วย พื้นที่ที่ผมอยู่ครับ ใครๆก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นเลยครับ เมื่อขายไม่ได้ ขายไม่เป็น เงินไม่เข้าบัญชีครับ แต่ในขณะเดียวกันเงินไหลออกจากบัญชีทุกวัน เพราะเรามีค่าใช้จ่ายประจำวันทุกวันครับ คำว่าพอเพียงของผมวันนั้น ก็เลยกลายเป็นไม่เพียงพอสำหรับผมวันนี้ครับ ผมต้องหาทางที่จะหารายได้มาชดเชยครับ ผมคิดจะหาสมัครงานครับ ผมอายุ ห้าสิบเก้า ปีครับ อยู่ต่างจังหวัดด้วย ใครเขาจะรับผมเข้าทำงาน ตำแหน่งอะไรที่จะผมให้สมัคร กลุ้มเลยครับ แต่มีอยู่วันหนึ่งครับ ขณะที่ผมเล่น Facebook อยู่ ผมเจอโพสต์โพสต์หนึ่งครับ บอกว่า โปรเจกต์ปลดหนี้ปั้นเงินล้านด้วยมือถือเครื่องเดียว ผมก็เลยสนใจเข้าไปส่องดูครับ ถึงรู้ว่าคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเป็น ประธานบริหาร ผมได้มีโอกาสดูคลิปของท่านผอ.ต่อพงศ์ครับ ผมมีโอกาสดูคลิปของคุณนพดลสมนาศักดิ์หนุ่มเลี้ยงวัวที่อยู่ลำพูน ผมมีโอกาสดูคลิปของโค้ชครูไก่รัตนาพรสอนสกุลครับ ที่ให้สัมภาษณ์รายการก้องสอรี่ ผมสนใจครับ ก็เลยทักเข้าไปขอรายละเอียด ไปเจอคุณจุ๋มครับ อยู่ชลบุรี แนะนำให้ผมมาเรียนในห้องหลักหมื่นนี่แหละครับ ผมเรียนอย่างตั้งใจครับ ผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไร ทำยังไงเขาถึงจะมีรายได้ขนาดนั้น ผมเรียนจนผมเกิดความมั่นใจครับ ผมมั่นใจในคุณก้องอัครรัตน์นิติพล เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งเป็นประธานบริหาร ผมมั่นใจในโค้ชครูไก่ครับ โค้ชครูไก่ซึ่งเป็นผู้หญิงทำธุรกิจนี้หนึ่งปี สิบล้าน ผมมั่นใจในโค้ชผู้นำทุกๆท่านครับ และสำคัญที่สุดครับ ผมมั่นใจในตัวเองครับ ผมเชื่อว่าผมสามารถทำธุรกิจนี้ได้ เมื่อผมเห็นโอกาสผมมั่นใจครับ ผมตัดสินใจเข้ามาเลยครับ ผมมีโอกาสมาเรียนในห้องหลักแสนครับ ห้องหลังบ้าน ต้องขอขอบคุณโค้ชครูไก่ โค้ชผู้นำทุกๆท่านนะครับ ที่สลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ความรู้กับผมครับ ที่ตรงนี้ทำให้ผมได้เรียนในสิ่งที่ผมไม่เคยเรียนมาก่อน ที่ตรงนี้ทำให้ผมได้รู้ได้ทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อน เดือนแรกครับ ผมไม่มีรายได้ที่ แปดพัน บาท เดือนที่สองครับ ห้าหลักบวกๆครับ มันยิ่งทำให้ผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจว่า เส้นทางนี้แหละคือเส้นทางของผม ผมมั่นใจว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กลางปีหน้าผมจะต้องพาทีมงานของผมไปหยิบ เงินล้านให้ได้แน่ๆ จากวันที่ผมกำลังมองหางานทำ ในวัย ห้าสิบเก้า ปีครับ วันนี้ผมมีงานประจำทำแล้วครับ งานประจำของผมคือนักประชาสัมพันธ์ของบริษัท อัลฟา บริษัทที่กำลังนำตัวเองเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชน ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ของผมไม่มีวันเกษียณครับ ยกเว้นผมจะเกษียณตัวเอง ถึงผมจะเกษียณตัวเอง ผมก็สามารถส่งมอบเป็นมรดกให้กับลูกหลานผมได้ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรอยู่ เป็นพนักงานประจำ เป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือคนตกงาน ท่านกำลังมองหากระเป๋าที่สอง กระเป๋าที่สาม เป็น รายได้เพื่อจะรองรับกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือท่านอยากจะเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเกษียณแบบผม โอกาสนี้มาถึงแล้วครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับว่าท่านจะทำไม่ได้ ผมเนี่ยเข้ามาทำผมไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเลยครับ โค้ชผู้นำท่านวางไว้ให้หมดเลยครับ